กระโดดเข่าลอยมาครับเสกสรร เสกสรรง้างขวามาแต่ไกลครับหมัดขวายิงไปหมัดขวาทิ้งไปครับอย่างไรครับเสกสรรหมัดขวาทิ้งไปครับหมัดขวาย่อแล้วครับหมัดซ้ายตามขยับเข้าหาแข้งขวาหมัดขวาครับเรียบร้อยครับแสนเชิงสองหมัดนะครับขอเสนอคู่มวยระหว่างเป็นเอกศิษย์หนุ่มน้อยครับจะปะทะเสกสรรอขวัญเมืองนะครับในศึกเกียรติเพชรเงินล้านครับประจำวันพุธที่8พฤศจิกายนครับปี56ครับ โดยเป็นเอกต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับ128ต่อ130ครับดาร์บี้แมตช์แดนใต้ครับ เป็นเอกนี้พัทลุงนะครับส่วนเสกสรรก็นครศรีธรรมราชครับ ขยับกระแทกยับไปครับ หมัดขวาทิ้งไปครับเป็นเอกนี่เป็นดีกรียอดมวยนะครับผู้สื่อข่าวกีฬาปี54ครับแชมป์126ปอนด์ลุมพินีนะครับดีกรีแชมป์ช่อง7ครับแชมป์ WPMF นะครับแชมป์สยามอ้อมน้อยครับ ก็อยู่ในการดูแลของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับเป็นเอกครับเคยทำสถิตินะครับไร้พ่าย18ไฟครับ ไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นระยะเวลาร่วมๆ2ปีครับแต่หยุดสถิติโดยแสนชัยครับแข้งซ้ายหน้ายังไงครับเสกสรร เสกสรรนี่ก็คนไม่ยอมคนครับเป็นเจ้าของรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมนะครับปี58ครับแชมป์ช่อง7ครับแชมป์อ้อมน้อยนะครับแชมป์ราชดำเนิน2สมัยครับ แชมป์ IBF มวยไทยนะครับ WBC มวยไทยครับ และยังเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งครับของคุณหลุนไฟนะครับในมวยรอบรุ่น 61.5 กิโลกรัมครับแข้งขวามาครับเป็นเอก นี่เป็นประเภทฝีมือครับส่วนเสกสรรก็แน่นอนครับเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนนะครับแข้งขวาวางบูดุดันครับ ชกกับใครนี่ก็สนุกทุกไฟนะครับจะแพ้จะชนะก็เดือดทุกไฟครับคู่ชกนี่เจ็บตัวทุกไฟครับขยับเข้าหาครับ เบียดเข้าไปครับ ลงลำตัวไปครับเสกสรรหุบลำตัวแล้วครับ ขยับเข้าไปกระแทกแยบครับเสกสรร ถีบยันมาเป็นเอก โดยฟอร์มหลังของเป็นเอกนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีชนะปกรณ์ครับแล้วก็มีแพ้ซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตนะครับเสียแชมป์ลุมพินีครับ แล้วก็มีแพ้ปกรณ์ครับกระโดดเข่าลอยมาครับเสกสรร ส่วนเสกสรรนะครับฟอร์มหลังนี่น็อกมารวดครับ มีชนะน็อกไข่มุกขาวด้วยศอกซ้ายนะครับ มีชนะนักชกชาวจีนครับด้วยเข่าลอยครับเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยวอริเออร์นะครับแต่ชนะเดชณรงค์ครับหมัดล่างสลับบนของเสกสรรครับจอมดีเดือดมาครับฮุกซ้ายขึ้นมาเป็นเอก ขยับเข้าหาครับแทงเข่าขวาครับเป็นเอกนี่สูงยาวนะครับ175งัดศอกขึ้นไปครับเสกสรร ศอกระยะประชิดครับ ขยับเข้าหาครับเสกสรร ยับลำตัวไป เบียดเข้าไปครับ ศอกกลับไปครับเสกสรรกระโดดเข่าลอยครับมาหมดครับศอกกลับเข่าลอยนะครับกล้าใช้ครับแม่ไม้มวยไทยครับเสกสรรการันตีความดุเดือดครับโดยรางวัลดุเดือด3ปีนะครับ กับไข่มุกขาวนะครับโดนนับกลับมาน็อกครับ ก็กับสิงห์ทองน้อยนะครับ หมัดมาครับหมัดขวาทิ้งไปครับ แล้วก็กับธนันชัยนะครับทอแสงเทียนน้อยครับ สับล่างไปครับเสกสรร ขยับเข้าหา เป็นเอกกระแทกแย็บต้องใช้ความยาวถีบยัน แทงซ้ายไปครับ แทงส่งมุมเลยครับ มาดูกันต่อยกที่2ครับมวยคู่นี้จบลงในยกนี้นะครับกระแทกแย็บนำไปครับเสกสรร ภาคนี้เป็นภาคที่2ที่ทั้งคู่เจอกันครับแลกแข้งหมัดขวาไปครับเสกสรร เบียดเข้าหาถีบยันขึ้นมาเป็นเอก ขยับเข้าไปครับ ดูว่าตานี่จ้องเขม็งเลยนะครับ กระแทกแย็บ ในขณะนั้นทั้งคู่ก็อายุไล่เลี่ยกันครับเสกสรรนี่24ครับเป็นเอก23นะครับ จริงๆเกิดปีเดียวกันครับปี32ครับแต่เสกสรรเกิดมกรานะครับแข้งขวาหลุดไป เป็นเอกเกิดพฤศจิกาครับขยับเข้าหาแข้งขวามัดขวาครับเรียบร้อยครับล้มทั้งยืนนะครับจับขาครับโดนต่อยมาครับ ไม่ได้กันพยายามจะกันแล้วครับแต่ต่อยลอดกาดไปนะครับดูครับ เบียดเข้าหาครับดูวินาทีทองครับวิญญาณเพชฌฆาตของเสกสรรครับพยายามกอดครับเป็นเอกอย่างไรครับมัดซ้ายขวา แข้งขึ้นมาเกี่ยวเสกสรรง้างขวามาแต่ไกลครับมัดขวายิงไปแข้งหลุดไปครับเป็นเอกฟื้นไม่ฟื้นครับหมัดขวาครับของเสกสรรแข้งขึ้นมาครับเบียดเข้าหาเสกสรรหมัดขวาทิ้งไปครับกดเต็มจะงอยคางครับหมัดขวาแต่ยังไม่ลงนะครับ ขยับขยับยังไงครับเสกสรรหมัดขวาทิ้งไปครับหมัดขวาย่อแล้วครับหมัดซ้ายตาม ขยับเข้าหาค่อยๆเชือดนะครับเอาแม่นๆนะครับหมัดขวาครับยังคอมไปนิดนึงครับเสกสรร หมัดขวาแลกกับแข้งครับยังไม่เข้านะหมัดขวาทิ้งไปครับเสกสรรแทงขึ้นมาเป็นเอก กรรมการก็แยกก่อนครับจังหวะนี้ ดูครับตานี่จ้องเขม็งครับสมาธินี่แน่วแน่ครับเสกสรรจะน็อกให้ได้ครับหมัดขวาเรียบร้อยครับเต็มขมับนะครับหมัดนี้หน้าคว่ำลงกับพื้นครับดูครับหมัดขวาหมัดนี้ครับเต็มๆครับก็ไม่เหลือนะครับ ดูวิญญาณเพชฌฆาตของเสกสรรครับในวัย24 ปีเท่านั้นครับ ก็ชนะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ